ซื้ออินทผลัมนำเด้อจ้าเด้อของแท้จ้าเพิ่นเอาโลกว่าสองโลพุ่นเด้อค่ะ
อื้อฮือ
เออแม่ชอบกินนะจ้าเด้อ
สวัสดีค่ะ ช่องยายแก้วพาม่วน
จ้า
มาซื้ออินทผลัมค่ะ เบิ่งดูมันเป็นตาสะออนคือหยังนี่ เพิ่นเอามาขาย คันผู้ใดปลูกแฮ่งสิเป็นตาสะออนเนาะ อยู่สวนเนาะ
จ้าแม่นไปรับมาเมื่อวานเนี่ยโอ้ยสวนเพิ่นนั่น้
เออ โอ
สามสี่ไร่แม่จ้า
โอ
แม่นเบิดเลย้ทั้งบ้านหนองบัวแดงน่ะ
อืม
บัวแดงจ้า
อยู่ทางใดล่ะจ้ะ
ทั้งบ้านหนองบัวแดงทั้งบ้านท่าม่วงบ้านม่วงพุ่นล่ะจ้า
โอ้ อยู่ทางพู้น
จ้า
จ้ะ โอ้ เออ ๆ ๆ ๆ โอ้ย คักแท้วะ
ทั้งแตงไทยทั้งอันนี่ล่ะ
เอา ๆหุบ อีแม่ซื้อแล้วตัวนี้
จ้า
แถมพร้อม <laughs> เพิ่นว่ากินติดต่อกันอาทิตย์หนึ่งเนี่ยมันสิเป็นมื้อละหกหน่วยเพิ่นว่า
จ้าแถมพร้อม จ้า
ร่างกายเราสิดีขึ้นจั่งซี้นะ
ปรับสมดุลของร่างกายเด้อ่
ใช
ไม่พวกเป็นเบาหวานก็ไม่แพ้จ้า
ก็กินได้เนาะ
จ้ากินได้นะคะ
นั่นแหล้ว โอ๊ยคักๆๆค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณแม่ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะเด้อ
จ้า
ฟ
โอ๊ยคักๆ
ังๆค่ะ
ๆ ๆ <laughs> อยู่ อยู่หม้องนี้เนาะ ขายอยู่หม้องนี้เนาะ
จ้าขายอยู่หน้าธกสวันเจริญค่ะ
หน้าธกสเนาะ วันเจริญ โอ๊ย คัก อีแม่ซื้อแล้วบ่อีแม่
โอ้ย
โอ้
เขาบ่มีเงินคือเจ้าเนาะ
<laughs> มี มีเงินน่ะ
เริ่มรับวันนี้พอเดี๋ยวคนจะมาซื้อค่ะ
แม่น
อันนี้ฉันซื้อซุ้มนี่ว่ามีแล้วถ้าถือเลขสิซื้อยัดหาโลด
จ๊ะ อะ อ้าว เดี๋ยวเอาขึ้นไว้รถก่อน
แต่ที่เจ้าไปให้ท่าใส่ ให้ท่าใส่
ไปด้วยกันนี่แหละ เดี๋ยวนะแม่ไปนั่นกัน พูดกัน สำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ช่องยายแก้วพาม่วนเด้อ ยังไอ้ ซื้อนี่บ่
บ่เบิ่งหมาก
ซื้อแม่ซื้อแม่ไอ้
เบิ่งหมากอีหยังหั่นนะ
อินทผลัม
อ๋อ
จ้า มัน มันเฮ็ดให้เฮาสดชื่นตัว ผู้เป็นเบาหวานก็กินได้ เอ่อ ปรับสมดุลของร่างกาย สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ